นี่นะครับขั้นตอนต่อมานะครับเดี๋ยวผมมาวัดให้ดูนะครับกับความยาวนะครับความยาวของตู้อยู่ที่หกสิบห้าเซนครึ่งนะครับ ความยาวของตู้เมื่อเวลาประกอบเข้ากันแล้วอยู่ที่หกสิบห้าเซนครึ่งนะครับความกว้างอยู่ที่สามสิบห้าเซนครึ่งนะครับความกว้างของตู้นะครับเวลาประกอบเข้าแล้วนะครับโดยรวมเลยนะครับอยู่ที่สามสิบห้าเซนครึ่งความกว้างนะครับ ความสูงนะครับความสูงอยู่ที่สามสิบแปดเซนนะครับ ความสูงของตู้อยู่ที่สามสิบแปดเซนนะครับโดยรวมเลยนะครับรวมเลยนะครับรวมที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ความกว้างของตู้หรือความสูงนั้นจะอยู่ที่สามสิบแปดความกว้างที่สามสิบห้าครึ่งความยาวของตู้อยู่ที่หกสิบห้าเซนครึ่งนะครับ ผมไล่เป็นเซนให้ดูให้ฟังเลยนะครับนี่ครับโดยละเอียดเลยนะครับ กับความยาวความสูงความกว้างของตู้นะครับ อย่างที่บอกนะครับความสูงนะครับอยู่ที่ สามสิบแปดเซนนะครับโดยรวมนะครับวัดรวมเลยนะครับอยู่ที่สามสิบแปดเซนนะครับความสูงความกว้างอยู่ที่สามสิบห้าเซนครึ่งแล้วก็ความยาวของตู้อยู่ที่หกสิบห้าเซนครึ่งนะครับ นี่ครับช่างดิ่งวัดให้ดูนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อมานะครับนี่ก็คือเป็นไม้แปะหน้าตู้นะครับจะเป็นลายซาวของตู้ด้วยครับก็คือเป็นลายหน้าตู้นะครับหลังจากที่เราออกแบบนะครับขีดออกแบบหรือเขียนออกแบบแล้วนะครับว่าอยากได้ลวดลายแบบไหนนะครับแต่ว่าลำโพงนี้ก็ต้องเจาะตามดอกนะครับก็คือเอา กรอบดอกนะครับดอกแหลมนี่ก็ต้องเอากรอบดอกแหลมนะครับมาตีเส้นนะครับแล้วก็ดอก หกนิ้ว หรือจะเอาแปดนิ้วหรือจะเอาเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใส่ดอกเท่าไหร่นะครับเอากรอบของมันนะครับมาตีรอบนอกรอบในนะครับแล้วก็นำสว่านมาเจาะนะครับหลังจากที่ได้ลวดลายแล้วเขียนลวดลายแล้วกรอบตีกรอบแล้วอย่างนี้นะครับ เอาสว่านมาเจาะนำนะครับเพื่อที่จะ ใช้จิ๊กซอว์นะครับลงตัดนะครับตามเส้นที่เราเขียนไว้ขีดไว้นะครับอยากได้ลวดลายแบบไหนออยากใส่ยังไงนะครับ ก็ขึ้นอยู่ขั้นตอนนี้นะครับสามารถเขียนลวดลายได้เลยวาดลวดลายได้เลยนะครับ นำดินสอมาขีดนะครับทำเป็นลวดลายแล้วก็มาเจาะรูแล้วก็เอาจิ๊กซอว์ตัดตามนะครับ นี่ทำแบบเดิมๆนะครับแบบยุคเก่าๆนะครับที่ทำกันนะครับแต่ว่าสมัยใหม่นี้เขาก็ถ้าใครที่มีเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับเขาก็สามารถที่ว่าวาดรูปใส่แบบคอมพิวเตอร์แล้วก็ใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี เจาะล็อกเจาะเลยนะครับมันก็จะไปตามแบบที่เราเขียนไว้เลยนะครับแต่นะช่าง แบบเก่าแล้วก็ต้องใช้แบบนี้นะครับเครื่องมือเรายังไม่ทันสมัยนะครับ แล้วก็ใช้จิ๊กซอว์นะครับตัดตามลายที่เราเขียนไว้นะครับอย่างดอกลำโพงนี้เราก็ตัดนะครับตามลายที่เรานำกรอบดอกมาวัดนะครับอยากได้หกนิ้วแปดนิ้วก็นำกรอบดอกมาวัดแล้วก็ตัดนะครับ ตามที่เราขีดไว้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับกับวิธีการทำนะครับ นี่เป็นแบบ handmade เลยนะครับ นี่ครับ ใครที่มีพื้นฐานทางช่างไม้ก็จะง่ายนะครับใครที่มีพื้นฐานทางช่างไม้ก็จะง่ายหน่อยนะครับแต่ใครที่ยังไม่มีพื้นฐานเลยเลยก็ฝึกเอานะครับ ดูไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับค่อยๆเรียนรู้นะครับกับวิธีการทำงานนะครับกับการทำเครื่องเสียงไม่ว่าจะเป็นตู้บลูทูธหรือเครื่องเสียงติดรถยนต์ก็เช่นกันนะครับทำแบบเดียวกันนี้แหละครับ นี่นะครับ ลายซาวหน้าตู้นะครับว่าจะเอาแบบไหนจะออกแบบยังไงนะครับก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ นี่ครับ กับการทำงานนะครับ นี่ก็ตัด ดอก กลางแหลมนะครับ นี่ครับเราก็ตัดกรอบในนะครับเหลือกรอบนอกไว้นะครับ ต่อมาก็เป็นตัดดอกแหลมนะครับ นี่ครับดอกแหลมนั้นมันก็จะตัดแล้วก็มีแซกทำเป็นหูสองข้างนะครับ เพื่อที่จะเอาดอกเข้าได้นะครับมันจะไม่ได้ติดทรงติดซีนะครับ เพราะว่าดอกแหลมจะมีซีอยู่ตรงข้างๆนะครับ เวลาเราประกอบเข้าไปมันก็จะยากนะครับ ถ้าเราเจาะไม่ใช้ไม่ไม่ทำเป็นรูปหูไว้นะครับ ดังนั้นเวลาเราปาดเราก็ต้องทำเป็นรูปหูสองข้างด้วยนะครับสำหรับดอกแหลมนะครับ เพื่อที่เวลาประกอบมันจะได้ง่ายนะครับ นี่ครับช่างแม็กแต่ว่าตอนเราตัดที่แรกเราก็ตัดกลมไปก่อนนะครับ แต่ถ้าใครจะตัดแซกเลยก็ได้เช่นกันนะครับอาจจะตัดเป็นหูไปเลยก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ช่างแม็กที่ตัดอยู่นี่แกบางทีก็ตัดหูเลยบางทีแกก็มาตัดทีหลังนะครับ กับการตัดหูซ้ายขวาของดอกแหลมนะครับ นี่ครับ เอารูปดอกกันก่อนเลยนะครับเนี่ยครับ นี่ครับวาดลวดลายไว้แล้วเวลาตัดเราก็ตัดตามลวดลายที่เราวาดไว้เลยนะครับ จะได้ลายตามนั้นนะครับ ช่องตรงกลางก็จะเป็นช่องดอกซับนะครับเราจะทำเป็นกรอบเหลี่ยมเราก็ตัดเป็นเหลี่ยมเลยใครจะทำเป็นกลมเลยก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วแต่ลวดลายแต่ละคนที่ชอบนะครับ ชอบแบบไหนก็ทำลวดลายได้ตามใจชอบเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับการออกแบบของเราเองนะครับ ว่าจะเอาลวดลายแบบไหนสำหรับหน้าตู้นะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ กับวิธีการทำนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ ค่อยๆดูให้ละเอียดนะครับ ชมคลิปสั้นแล้วก็มีคลิปยาวลงให้ดูด้วยนะครับ คลิปยาวผมก็ลงนะครับ คลิปยาวก็ดูในช่องได้เช่นกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตัดตามลวดลายเส้นที่เราขีดไว้นะครับ เราก็จะได้ลายตามที่เราต้องการนะครับ นี่ครับดูไปเรื่อยๆนะครับกับวิธีการทำนะครับ ตู้บลูทูธนะครับ นี่เป็นลวดลายหน้าตู้นะครับ อ่าเนี่ยช่างแม็กกำลังตัดช่องกลางเป็นช่องอ่า ซับวูฟเฟอร์นะครับ เราจะหันตูดออกนะครับ ก็คือคว่ำหน้าเข้าไปแล้วก็หันตูดออกนะครับ เป็นตู้แบม pass นะครับ เราสามารถที่ว่าตัดแล้วอย่างนี้เราก็ใส่เป็นอะคริลิกก็ได้นะครับจะเอาอะคริลิกใสมาใส่ก็ได้นะครับ ก็นำแผ่นที่เราตัดออกเนี่ยไปวัดกับอะคริลิกแล้วก็ตัดตามแผ่นนี้เลยนะครับ เป็นแบบเลยนะครับก็ได้เช่นกันนะครับ นี่ครับเวลาตัดแผ่นนี้ออกแล้วเราอยากได้อะคริลิกแล้วก็เอาแผ่นนี้ไปวัดกับอะคริลิกแล้วก็ตัดอะคริลิกนะครับ มาใส่แทนแผ่นนี้ก็ได้นะครับ หรือใครไม่อยากโชว์อะไรก็สามารถนำแผ่นนี้ปิดเลยก็ได้เช่นกันนะครับ กับวิธีการทำนะครับ นี่ครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ ค่อยๆดูดูให้ละเอียดครับ ดูแบบช้าๆดูให้จบนะครับ ความรู้จะได้ไม่ตกหล่นนะครับ กับการทำงานนะครับนี่ครับตัดออกแล้วครับ แต่แผ่นนี้ห้ามทิ้งนะครับ แผ่นที่ตัดออกห้ามทิ้งนะครับ ต้องเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ ไว้เป็นแบบอะคริลิกหรือเป็นแบบอะไรก็ได้เช่นกันนะครับ โอเค